สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าแกงขี้เหล็กกับปลาย่างนะคะ เมื่อวานคุณป้าไปไล่วังม่วงมาค่ะ ปลูกขี้เหล็กไว้นะคะ ก็เลยเก็บยอดขี้เหล็กใบฉลาดฉลาดนะคะ ใบอ่อนนะคะ คือว่าไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป คือว่าตัดมาเลยค่ะ เอามาเลาะออกแล้วก็ต้มน้ำค่ะ ต้มน้ำ3น้ำนะคะทิ้ง แล้วก็แกงกินค่ะ แกงขี้เหล็กนะคะ เป็นกับข้าวโบราณ คุณป้าใส่ปลาย่างนะคะ คุณป้าไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ เพราะคุณป้าไม่ปลาร้าทานได้แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถ้าใส่ปลาร้าไปมันก็นัวไปอีกอย่างนะคะ แบบแม่ป้าแกงแต่ป้าไม่มีปลาร้าค่ะ ป้าก็ใส่กะปิใส่ปลาย่างนะคะ ก็มีเครื่องแกงก็มีนะคะ ใส่นี่แกงไม่เยอะค่ะมะพร้าวครึ่งโลนะคะ ซื้อมะพร้าวมาคั้นกะทิเองครึ่งโล ถ้าใครมีมะพร้าวขูดเองยิ่งหวานนะคะมะพร้าวลูก ใส่พริกแห้งค่ะ แล้วก็ข่าตะไคร้กระชายหอมเยอะนะคะ ใส่กระชายหอมเยอะนะคะ กระชายกับหอมเท่ากันเลยค่ะ เยอะนะคะ แล้วก็กระเทียมไม่มากนะคะ นิดหน่อยกะปิปลาย่างค่ะ พริกแห้งเม็ดใหญ่ก็ได้นะคะสักไม่เผ็ดมากนะคะรสกลางๆ 7-8 เม็ดคุณป้าแกงนี่ไม่เยอะนะคะยังหม้อเล็กๆนี่ตะไคร้2ต้นค่ะ นิดหน่อย กระชายเยอะหอมเยอะ กระชายกับหอมเท่ากันนะคะ กระเทียมนิดหน่อยกะปินิดหน่อย ปั่นเลยตามกระชายก็ประมาณ ถ้าเป็นถ้วยตวงก็แกงหม้อขนาดนี้ก็ครึ่งถ้วยตวงนะคะ หอมก็ครึ่งถ้วยตวงเลยค่ะ ตะไคร้2ต้น ข่ากับตะไคร้ก็ประมาณเท่าๆกันนะคะหั่นแล้ว แล้วใส่เกลือใส่กะปิพริกแห้ง ถ้าใครจะโขลกใครจะปั่นก็ได้นะคะ แล้วก็แกะปลาย่างใส่ แกงนะคะหัวกะทิแยกไว้ค่ะ ไว้ถ้วยหนึ่งต่างหาก แล้วก็ตำเสร็จพอกะทิหัวกะทิเดือดละลายน้ำแกงเลยค่ะกะพอประมาณ แล้วก็ใส่ปลาย่างลงไปเลยค่ะ ใครมีหมูย่างเนื้อย่างก็ใส่นะคะ แต่วันนี้คุณป้าไม่มีนะคะ พอเดือดก็ใส่ปลาย่างลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ขี้เหล็กลงไป ก็คนเคี่ยวไปสักพัก พอให้มันเข้ากันดีพอสุกเดือดสักพักหนึ่งก็ชิมดูนะคะรสแค่ชิมแค่รสเค็มอย่างเดียวมันหวานกะทินะคะ ถ้าใครจะชอบจะตัดน้ำตาลก็ได้ แต่คุณป้าไม่ตัดนะคะ คุณป้าหวานกะทิค่ะ ใครมีเนื้อย่างหมูย่างก็ใส่นะคะ แล้วก็พอจะได้ที่ก็ราดหัวกะทิอีกทีนะคะ ก็เสร็จ รับประทานได้เลยนะคะ ร้อนๆค่ะ คุณป้าชวนเที่ยวชวนกิน มาชวนนะคะ ชวนกินแกงขี้เหล็ก ต้นเราเองบ้านไร่ริมเขานะคะ ที่วังม่วงป้าไปมาเมื่อวานนะคะ สวัสดีค่ะ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ จากคุณป้าชวนเที่ยวชวนกิน บ๊ายบาย